สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของวัดวารินทรารามนะคะ ถ้าใครที่เคยมานะคะแถวๆนี้เนาะ โดยเฉพาะชาววารินจะรู้ดีนะคะ ว่าตรงนี้นะคะจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ เออเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดู ป้ายนะ ของจังหวัดอุบลนะคะ อยู่ที่วารินชำราบ นี่ไงมี ป้ายด้วยนะคะ น้ำโจกวัดวารินทราราม แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันนี้เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีมานานแล้วนะคะ มีมานานแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุง ให้ สวยงามเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ นี่จะเป็นบริเวณบ่อน้ำ ตัวบ่อน้ำเนี่ยจะ มี จริงๆอาจจะมีอยู่ในอาณาเขตจะอยู่ในวัดนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีเป็นบ่อที่เอาไว้ใช้ ทำพิธีต่างๆนะคะ อยู่ที่นี่ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ จะเปิดให้เป็นเหมือนเป็นก๊อกเลย <laughs> ให้ประชาชนใช้ได้นะคะ เดี๋ยวไปถามเฮียก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เก่งเสร็จงานเร็วตั้งแต่เช้า ที่ร้านขายจุดเสร็จเร็วเก็บร้านเร็วก็เลยได้แวะมาดูกับเฮีย ฮัลโหล เฮียครับ ไลฟ์
อ๋อ
ไลฟ์สด
อ๋อ
จ้าทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อตอนนี้กำลังเร่งป้ายไอ้เร่งทำป้าย
ได้ทำป้ายพาไปดูหน่อย
ป้าย
ทำป้ายทำป้ายอะไรคะโอ้ อันนี้กำลังทำป้ายอะไรคะ
นี่เป็นป้ายเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อป้ายเฉลิมพระเกียรติ
ของในหลวง รอสิบ
อ๋อของรัชกาลที่สิบ
อ่าเป็น เป็น เป็นพูดถึงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใน
อืม
ในประเทศไทย
จังหวัด อ๋อในประเทศไทย
เรามีแหล่งในในอุบลราชธานีก็คือเป็นแหล่งน้ำบ่อน้ำโชคอ่าตรงนี้เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ซึ่ง
อ๋อตรงนี้
ซึ่งจะนำน้ำ อ่าในบ่อเนี้ยซึ่งเป็นเป็นน้ำตั้งแต่ดั้งเดิมละโบราณก็คืออยู่ในวัดวารินวนารามเอ้ยทลาราม
ค่ะ อยู่ข้างในเขตวัด
ใช่ใช่ใช่ก็คือจริงๆประวัติเขาบอกว่าชื่อวารินเนี่ยมันแปลว่าน้ำเนี่ยก็คือชื่อเนี่ยได้มาจากตรงนี้แหละ
เออ เออใช่ วาลินใช่น้ำ
ได้มาจากตรงเนี้ยเนื่องจากแหล่งน้ำตรงเนี้ยเป็นแหล่งน้ำจะย้อนกลับไปน่าจะเป็นร้อยร้อยปีก็คือ
ค่ะ มีมานานอ่ะ
ก็คือมีมานานแล้วมีมานานแล้วนะครับจะอยู่อยู่บริเวณในวัดนะ อันนี้คือตรงตรงเนี้ยแล้วค่อยทะลุมาตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็มาตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นบ่อน้ำเป็นเป็นบ่อน้ำโบราณเนาะก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำเป็นแหล่งน้ำเขาเรียกเขาเรียกแหล่งน้ำแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
ก็คือมีมานานมาก
อืม